ทุกคน ต้องบอกนะว่า Boran Cafe and Restaurant ที่นี่อ่ะ ฉันจะบอกว่าดีที่สุดในโลกก็ยังได้เลยเป็นคาเฟ่ที่แบบไม่ใช่คาเฟ่อะเป็นมากกว่าคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นเหมือนบ้านเป็นครอบครัวฉันก็พูดได้ เพราะมันดีจริงแม้แต่กะปิ เนี่ยค่ะใช้กะปิชั้นดีอร่อยมากแล้วก็ดูเครื่องเคียงสิเป็นเซตเซต signature นี่ เห็นไหมฮะ โรตีสายไหมก็มาเป็นเซตสวยๆเลยอันนี้ดูอันนี้แบบสวยงามมากอันนี้คนกันแล้วเข้ากันแล้วอร่อยชื่นใจมีความเป็นฝอยทองอยู่ข้างในด้วยทุกคน อันนี้แบบไทยๆแท้ๆทุกคน ดูสิอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำจนฉันไม่อยากกินเลยเพราะมันอลังการเกินค่ะทุกคนจ๋ามันสวยค่ะ มันสวยงามและอันนี้เป็นแบบลูกชงลูกชุบดูสิ พร้อมเพรียงแล้วก็บรรยากาศดูสิทั้งอาหารหูอาหารตาทุกคน เนี่ยวัดราชบพิตรเอ๊ะพูดเรียกผิดอีกแล้ววัดราชบูรณะทุกคนจ๋า วัดราชบูรณะนี่จะอยู่ใกล้ๆกับวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะที่เขาขุดกรุเมื่อก่อนนะโจรมันมาปล้นมันมาเจอเพชรนิลจินดาเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วก็ของมีค่าตอนนี้ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาก็เก็บเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทุกคน อร่อยมาก อันนี้เดินมานะฮะถ่ายมาเดินมาจากกรุงเก่า Traveler Lodge ซึ่งเป็นที่พักที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะต้องบอกเลยว่าเพราะอะไรที่ว่าดีที่สุดทำเลดีสงบมีความเป็นส่วนตัวกันเองเจ้าของน่ารักมากถึงแม้เขาจะมานั่งดูแลเองแต่เขาไม่สร้างความอึดอัดนะเขามีความเป็นกันเองนะฮะมีความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่มาเยือนนะทุกคนแล้วก็เดินไปก็ประตูแห่งกาลเวลาก็ไม่ไกลทุกคนขอทานก่อนนะอร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก น้ำพริกเขาสุดยอดมากทุกคน อืม ป้อน อืม ตรงนี้สามารถเดินไปในเมืองได้อีก ไปหัวรอ ตลาดเจ้าพรหม นะฮะ อืมอร่อยมาก ขอนั่งไปนานๆได้ไหม จะได้ถ่ายคลิปให้ชาวโลกรู้ให้หนำใจ อย่างที่บอกช่องเราจะมีสองช่องนะฮะช่องหลักกับช่องที่สอง นะฮะ ก็ต้อง ลบ memory จะได้ถ่ายมันนั้นมันเต็มตลอดค่ะ ไปที่ไหนมาเกาะกูด ไปเชียงใหม่ชุมพรหาดใหญ่ตรังอยุธยา นะฮะเขาใหญ่ กาญจนบุรีล้วนแต่ได้ที่พักที่น่ารักสวยงาม ปรากฏว่าถ่ายเอาไว้ ต้องลบเมมทิ้งอย่างจำใจไม่นั้นถ่ายไม่ได้ทุกคนเพราะว่า ต้องเอามา repost ใหม่บ้าง เอามา rerun ใหม่ทุกคนเพื่อให้ชาวโลกได้เน้นย้ำว่าถ้ามาอยุธยาเนี่ย จะไปพักที่ไหนกินที่ไหนคาเฟ่ที่ไหนดีควรจะไปสนับสนุนคาเฟ่ที่ไหนที่เราควรจะไป นั่งแบบคุ้มค่านะฮะอลังการนะฮะทุกคนดูสิ โอ้ยพูดไปถ่ายไปทุกคนน่าอิจฉากับชีวิตตัวเองมากๆเจอแต่สิ่งดีๆอืม เลิศมากน้ำจิ้มก็อร่อยมากค่ะ เราเคยไปดูรายการต่างๆเวลาเขาไปถ่ายอาหารเนาะ เขาบอกว่าอร่อยอย่างนั้นเราก็ไม่เชื่อหรอก อืมแต่นี่มันอร่อยจริงไงฉันก็ไม่ต้องมานั่งสาธยายเยอะ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้กินนั่นกินนี่พูดเหมือนกับแบบพยายามให้เชื่อ แต่อันนี้อร่อยก็คืออร่อยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะทุกคนไม่ต้องบรรยายเยอะ นะฮะ อืมสุดยอด เนี่ยทุกคนถ้าเกิดเราออกจากร้านไปใช่ไหมฮะออกไปตรงเนี้ย วัดราชบูรณะเราเห็นเจดีย์พระปรางทุกคน เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นวัดมหาธาตุเดินเข้าไปตรงนี้จะเป็นบึงพระรามวัดพระรามวัดมงคลบพิตร อนุสาวรีย์พระพุทธเอ่อพระเจ้าอู่ทองถูกไหมฮะกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์อู่ทองนะฮะของกรุงศรีอยุธยาจะเจอวังหลวงที่พม่าเผาข้ามไปตรงนู้นจริงๆเดินไปทางนี้ก็ได้ฮะ ด้านข้างวัดราชบูรณะถูกไหมฮะ เดินไปจนเจอวัดหน้าพระเมรุก็จะเจอ ที่พักน่ารักน่ารักก็คือกรุงเก่ารีเอ่อเอ่อ Traveler Lodge ถูกไหมฮะตรงนั้นก็จะเดินไปประตูแห่งกาลเวลาได้เดินไปวัดเชิงท่าที่สมเด็จพระเจ้าตากสินบวชเรียนที่นั่นทุกคนไปวัดโคกพญาก็ได้วัด ตะไกรทุกคนวัดตะไกรนี่จะเป็นวัดที่เขาบอกว่าเป็นที่ปลงศพของเอ่อนางวันทองทุกคน นะฮะ เนี่ยอยากจะบอกว่าเวลามาอยุธยาทุกคนจะหลงนะจะไปไหนเริ่มตรงไหนเนี่ยมาเริ่มที่ Boran Cafe and Restaurant ก็ได้หน้าวัดราชบูรณะทุกคนมาเริ่มตรงนี้นะ แล้วก็เดินหัดเดินซะมั่งขับรถมันก็จะได้รู้แต่เส้นทางเดินรถเราจะไม่ได้สัมผัสวิถีชีวิตว่าตรงไหนโยงใยกับอุทยานประวัติศาสตร์เห็นไหมฮะถ้าเกิดเราไปกรุงศรีเอ่อกรุงเก่าทราเวลเลอร์ลอสเราสามารถเดินมาวัดหน้าราชบูรณะอีกสามร้อยเมตรก็จะเจอพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระที่นั่งบรรยงรัตนาถก็อยู่ในนั้นเดินทะลุตัดทางลัดไปได้เลยทุกคนก็จะเจอวัดพระศรีสรรเพชญมงคลบพิตรก็เดินมาทางวัดราชบูรณะก็มาเจอ Boran Cafe and Restaurant แห่งนี้ได้ทุกคนอร่อยมากค่ะ นี่มันเตือนอีกแล้วว่าจะเต็มนะฮะทุกคนเห็นไหมอันนี้เหมือนสั่งมาไว้ดูเลยทุกคนจ๋าไว้ดูเล่นค่ะ มันน่าทานซะจนแบบอยากจะดูมันนานๆนะฮะ เลิศมาก อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ถ่ายดูอีกรอบนึงค่ะ เมนูอาจจะดู แบบเยอะแยะแต่เราจะเลือกถ่ายให้ดูนี่ฮะอาหารทานเล่นก็มี appetizer ตำถาดตำกับเอ่ออาหารจานเดียวก็มีทุกคนของหวาน ก็มีทุกคนเยอะแยะเลยค่ะน้ำสมุนไพรสารพัดสารเพของหวานหน้าตาดูสิทุกคนหน้าตาดีมาก นะฮะต้องค่อยๆเปิดนิดนึงค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่า ถ่ายไปพูดไปนี่ฮะ เลิศไหมเลิศนะ เลิศสุดๆนะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะจ๊ะ นี่ฮะอาหารจานเดียว เป็นแนวผัดซีอิ๊วราดหน้าข้าวผัดสับปะรดก็มีน้ำปรุงน้ำพริกยำก็มีฮะยำแซลมอนแซลมอนกุ้งสดโอ้ยเยอะมากทุกคนจ๋า อันนี้เมนูนี้เลิศมากเป็น signature ของที่นี่ด้วยทุกคนมีความเป็นฝอยทองขนมหวานผสมกับพวกเหมือนคล้ายๆกับเป็นแนวกาแฟเย็นนะฮะทุกคนผสมนมสดด้วยนะฮะ โอ้ย ตื่นเต้นมากมาเจอร้านปังๆแบบนี้ทุกคนต้องบอกให้ชาวโลกรู้ฮะ ว่านะครับ กรุงเก่ามีตำนานนะฮะ Boran Cafe and Restaurant นะฮะดีที่สุดในโลกฉันขอยืนยันค่ะนะฮะ